บนรถในส่วนของ รถไถนะครับรถพ่วงเก็บนะครับรถมันจะไป ดำเนินการกิจกรรมในส่วนของการต่อไปนะครับเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับทางด้านหน้าเต็นท์เลยนะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทท่านพลตรีนิธิ อิงคสุวรรณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบสาม
ส่วนหนึ่งของการสร้างพลังเครือข่ายจิตอาสาภาคประชาชน การสร้างจิตสำนึกและแรงขับเคลื่อนเพื่อการเปลี่ยนแปลง ในการจัดการฟางข้าวอย่างยั่งยืน จึงพร้อมใจกันทำความดีจากการเลิกเผาฟางข้าว ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ให้ชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้
ขออนุญาตบันทึกภาพนะคะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขออนุญาตอีก ขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขออนุญาตอีกภาพนะคะหนึ่งสองค่ะ
ทีมงานคณะทำงานจิตอาสา เขาได้มาปรึกษา แล้วก็หารือกันครับว่าจะ ช่วยเหลือพวกเรา อย่างอยู่ของเราดีขึ้นนะครับ รวมทั้งถึง การที่จะช่วยกันอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นมา ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกท่านทั้งหลายนะครับเกษตรกร กำลังพลจิตอาสานะทั้งภาคข้าราชการภาคประชาชนที่คุณนะที่จะ ช่วยกันนะทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยการนี้จะเป็นตัวอย่าง ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในพื้นที่การถวายสัตย์เป็นเพียงพิธีการ แต่มันคือคำสัญญานะครับ ว่าจะทำ ในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้องพวกเราช่วยกันรักษาสัญญา และนั้นศูนย์บริการแด่จิตอาสา หน่วยราชการเป็นพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วย
มาทีเดียวเลยไหมคะ หรือว่า ขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขออนุญาต
ขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับขบวนรถนะครับที่จะ มาถึงตรงนี้เพื่อ พิธีการเกี่ยวกับนะครับ ที่ประกอบไปด้วยรถไถนะครับ การเก็บว่าโครงการต้นแบบชาวนาจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเลิกเผาฟางข้าวถวายเป็นพระราชกุศลแด่ การค้า ของสิ่งต่างๆ ก็ร่วมกัน
ประกอบแล้วต้องต้อง ครับผมฉาบอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อหมายถึงว่าเอาไว้เป็นโครงสร้างข้างใน
ครับผม
มันก็จะให้ฟางมาทำหน้า มีเครื่องมืออีก มานี่มานี่ มีเครื่องมืออีกไหม
เจ็ดวัน ในการหมักฟางไร่ละสิบลิตร สิบลิตร คือต้นทุนเนี่ยอยู่ประมาณจะแตกกอดีแล้วก็ได้รับสารอาหารที่คงที่ แล้วพอถึงฤดูฝนข้าวจะไม่โค่นล้ม อ่าอันนี้ค่ะค่ะวันนี้ค่ะก็อันนี้จะเห็นแตกต่างอันนี้เป็นที่เราไม่ได้ใช้ที่เราทำแค่ประมาณ สามสี่ วันในการทดลอง และความเป็นกรดเป็นแก๊สตัวนี้จะไม่เกิดขึ้นแต่ตัวนี้นะคะมันจะเป็นแบบ
ครับ ว่าพอเก็บมากๆเนี่ยโรงงานที่เป็นโรงงานจากไบโอแก๊ส เพราะว่าเป็นพลังงานเพื่อใช้ในการเกษตรเพื่อใช้ในอุตสาหกรรม ในนี้เนี่ยมันจะมีภาพง่ายๆนะถ้า
ในครัวเรือนของเขาในแปลงเขาเลยเราก็ไม่ได้ว่าเป็นคนส่งไปที่
ใช่ครับขอบคุณมากนะเป็นเป็นแนวคิดหนึ่งต้องขอบคุณมากคือตอนนี้ขนส่งวิ่งเองนะครับเสร็จแล้วมันต้องมีการปรับแต่งด้วยเนื่องจากตัวฟางเนี่ยมันเป็น กลายเป็นแก๊สดังนั้นผมจะไม่มีวัตถุให้ดูมันเป็นแก๊สนะครับโครงการนี้เนี่ยได้หาทดลองทำที่ประจวบคีรีขันธ์ผมได้ค้นคว้ามา ตอนนั้นก็มีลักษณะเป็นสระพวงสระพ่อสระลูกสระหน่อ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย การใช้เทคโนโลยีแล้วซึ่งเป็นการต่อยอดมา ในเมืองนอกมีขายครับห้าแสนบาท ผมทำเองแล้วก็อธิเบศนะครับมาใช้แล้วมาต่อยอด ก็คิดเป็นการขุดแบบงาน civil work ธรรมดา แต่ในการทำบ่อเล็กบาทก็ได้นะครับมาใน แล้วก็มาคิดสัดส่วนว่าถ้าสิบไร่พื้นที่สระรวมหนึ่งไร่มันหกร้อยตารางเมตรคิดเป็นความลึก
Wood pallet ที่เอามาแปลงเป็น black pallet ใช้ในเชิงอุตสาหกรรมในเชิงแล้ว เราได้รับโจทย์ว่าจะทำฟางข้าวให้มีมูลค่าได้อย่างไรนะครับ
ในประเทศไทยครับเข้ามาทำให้มันเกิดภาคที่อุตสาหกรรมชีวภาพหรือว่าเขาเรียกว่าไบโอโฟนั่นคือสามารถใช้ในโรงไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยปัจจุบันเนี่ยทั้งโรงงานในประเทศไทยทั้ง โรงไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นนะครับก็มีการสั่ง
ราคาต้องเป็นธรรมกับชาวนานะ
ราคา
นายสั่งว่า
ขออนุญาตว่าใช้มหาลัยครับเป็นเครื่องช่วยในการพัฒนา ทำ research เราได้ทำนี้ครับ
นี่ไงจริงๆมันก็เครือข่ายเป็นเป็นช่วยเครื่องเครื่องแบบ
คือคูโบต้าเครื่องแบบเดียวกันเครื่องแบบ
ยี่ห้าหรือยี่สิบ
อันนี้ประมาณยี่สิบครับยี่สิบใช่ไหม
ครับนี่สาเหตุต้องเป็น คือตรงเนี้ยมันจะห้ามเกินยี่สิบกิโลถ้าเกินยี่สิบกิโลมันจะผิดกฎหมาย มันมีเรื่องกฎหมายเข้ามา ได้ กองทัพอากาศ
นี่นี่เขาก็ยังไม่ไม่พ้นคดีนะ
ว่าแค่ออกมาใช่